ลงไปฮะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดินเข้าส้วมเดี๋ยว ใครไปเปิดหัวส้วมทีมา ดูจะลงไปหรือไม่ลง ตอนนี้หมายความเราจะทำความดีความชั่วใช่ไหมมันก็ต้องไปกับเรา นี่มาที่ยังไม่ตาย นั่นยังไม่ตายไปอยู่ที่จิตแต่นี่หากว่าเราทำจิตแยกออกจากกายได้แล้วแล้วก็ไปเที่ยวได้ ถ้าความสะอาดของจิตเป็นทิพย์ ถ้าเป็นทิพย์ธรรมดามันจะทรงอยู่ด้านข้างก็อารมณ์สงบและมีฌาน ถ้าเป็นทิพย์ดีกว่านั้นมันจะกลายเป็นทิพย์จักขุญาณ ถ้าดีสูงขึ้นไปก็เป็นมโนมยิทธิก็มีฤทธิ์ทางใจอันนี้สูงสุด เป็นกำลังจิตที่สูงเป็นกรณีพิเศษ ถ้าได้มโนมยิทธิแล้วเขาฝึกกันทำไม ถ้ามันไม่ดีกว่าสมาธิธรรมดาแล้วเขาไม่นั่งฝึกมันเมื่อยหรอก ใช่ไหม แต่คุณเดินเร็วกว่ารถแต่คุณไม่ต้องหารถหรอก ใช่ไหม ลูกชาย บอกเอ้ยรถรถนี่แต่ความมันสู้กูไม่ได้ก็เดินมาดิ มโนยิทธิก็เหมือนเดินมา เออเหมือนเขานั่งรถมา อันนี้ทิพย์พยานเหมือนคนตาดีมองเห็นไกล ใช้ตาไกลก็ไม่ยาวเท่าไหร่ใช่ไหม ก็สมาธิธรรมดาก็เหมือนกับคนที่มีกำลังแต่นั่งอยู่วนอยู่ข้างๆบ้าน ว่ามันนั่งอยู่ถ้าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็นั่งสบายๆนี่เราเปรียบเทียบมันเปรียบกันได้อย่างนี้ แต่ถ้าว่ามโนยิทธิเนี่ยเปรียบกับรถไม่ถูกต้องเปรียบเหมือนเครื่องบิน เวลานี้เปรียบจรวดฝรั่งไอ้จรวดฝรั่งมันยังช้ากว่าเราเยอะแยะ จุดได้ก็ยังวิ่งไปโลกพระจันทร์เนี่ยมันไปกี่วันกันเลย ลมพระอังคารไปเป็นเดือน เราไปพระจุฬามณีแหมลัดนิ้วมือเดียวยังช้ากว่า ไปถึงนิพพานนึกตึกถึงแล้วไอ้ในงมงามงมงาม เอ๊ะฝรั่งมันจะไปโลกพระจันทร์ อีกสามวันแล้วก็นึกนึกเอ๊ะมันอยู่ที่ไหนวะไม่เคยเห็นเลยว่ะ ไปถึงพระจุฬามณีไปถามพระพุทธเจ้าบอกโอ้คุณเลยมาหลายแสนเท่าแล้ว อันเจ้พวกนี้เราไม่สนใจ ท่านบอกมันอยู่จักรวาลมนุษย์ พอยืนชะโงกดูเห็นลูกมันเล็กนิดเดียวก้าวทีเดียวก็ถึงเลย แล้วดูโลกพระจันทร์มันหมุนหมุนหมุนมันเห็นลูกเล็กนิดเดียว ท่านก็เลยบอกดูสิอากาศเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสิ่งที่มีชีวิตจะอยู่ได้ไม่ได้หรอกถ้าอยู่ต้องปรับปรับอากาศ อย่าดูโลกพางคารมันก็ตามต่อไปก็ก้าวทีเดียวถึง ไอ้โลกพระอังคารนี่ระยำหมาว่าโลกพระจันทร์อีก แกร่งกว่า ในอยากจะดูโลกที่มีสิ่งมีชีวิตมันก็อยากดู ก็เป็นโลกพระศุกร์ เพราะว่าสุกส่วนหนึ่งมันมีหิมะต้นไม้เขียวชื่ออุ่มมีสัตว์ขนยาวๆห้อยโหนโยนตัวโดดไปโดดมาเหมือนข้างเลยข้างก็มี ท่านไทยบอกจะดูโลกที่มันดีกว่านี้ไหม เราอยากดูก็ไปโลกคุรุ โลกคุรุเนี่ยคนทุกคนเขาสว่างในแก้วมณี ไอ้ที่นั้นไม่มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์มันเป็นแสงสว่างจากแก้วมณี และคนทุกคนก็สวยมีศีลมีธรรมครบถ้วน ข้าวออกมาจากต้นเป็นข้าวสาร ไปเก็บข้าวสารมาใส่หม้อ เอาน้ำใส่แล้วไปวางมันแก้วมณีมันเราหุงเตาไฟฟ้า พอข้าวมันสุกมันก็สุกพอดีพอดีตามใจนึก เวลาจะกินกับข้าวปรากฏเองจะกินอะไรออกมาเอง ก็ไปเอาไอ้โลกนี้มีแต่คนขี้เกียจ
หน้าตาเหมือนมนุษย์มนุษย์ชาวเรา
นี่ หน้าตาไม่เหมือนมนุษย์ก็เหมือนผีดิ ไม่เหมือนนะเขาสวยกว่าเรา ถ้าเหมือนต้องหน้าแบบคุณทุกคนนะ ใช่ไหมให้หนู เออ ก็มนุษย์เรานี่เองแต่ว่าเขามีบุญญาธิการดีกว่า เขาจะมาเกิดกับเราเขาก็ดีเกินไป ถ้าเขาจะไปเป็นเทวดาเขาก็เขาก็เลวเกินไป มันไม่ถึงเทวดาแล้วก็ดีกว่าเราก็ต้องอยู่ตรงนั้น อย่างอีกภพอีกสองภพอย่างจามอนกับสูตูนี่ ในวิทยาศาสตร์เขาเจริญกว่าเรามาก ในจามอน อยู่ทางทิศตะวันตก นี่คนก็สวยรูปร่างสดทรงดีผิวขาวละเอียด นะ แล้วเครื่องประดับไม่มี ก็ปรากฏว่าเขาเอาเพชรดันมาเสียบติดไอ้ม้านั่งไอ้ม้าหินน่ะ ไอ้พวกเราไปเมื่อไรก็เสด็จเมื่อนั้นเนี่ย ในวิทยาศาสตร์เขาเก่งกว่าเรามาก อาจารย์มอนถ้าไอ้สูตู ไอ้สูตูมันออกมีร้ายกาจแกร่ง วิทยาศาสตร์มันเก่งกว่าเราแต่ว่าใจเหี้ยม เออเป็นมนุษย์ที่รู้สึกมีความโหดเหี้ยม ก็ไอ้นั่นตอนนั้นก็เป็นเรื่องจานบิน คุณเสริมก็ไปอเมริกามามันพอสอเท่าไหร่จำไม่ได้เป็นสองห้าไอ้หนึ่งห้าได้ไง แกมานั่งถามก็บอกว่าเมื่อก่อนนี่พวกนักบินพบอะไรพบกันแต่ก็เหมือนตาสีตาสาพบ นักบินนักเครื่องบินโกรธแล้วก็ห่างออกไป ถ้าไปเที่ยวหลังแกบอกมันไม่ใช่ คนเล็กๆเห็นพวก ไอ้พวกผู้ว่าการรัฐต่างๆเห็นเอง ไม่มีการสัมผัสไปดีไม่ดีเครื่องบิน บินบินมาไปส่งข่าวอีกห้านาทีจะถึงสนามที่ลงหายไปแล้ว แล้วไม่มีปรากฏการณ์คนก็ไม่พบอีกห้านาทีนี่เครื่องบินอยู่ไกลไหม
ไม่ไกลนะ
มันจะไปไกลอะไรห้านาทีจะถึงที่ลง ก็ติดต่อมาแล้วว่าจะลง งั้นกะเวลาอีกห้านาทีก็ถึงจะถึงสนามบิน หายไปทั้งเครื่องบินทั้งคนเลย ตัวหายก็ไม่พบเขาก็เลยสงสัยก็คุยกันตอนกลางวัน ไอ้กลางคืนก็ไม่ได้นึกหรอก พอขึ้นไปที่จุฬานี้กลับกลับ เงยหน้ามาท่านถามว่าสงสัยเรื่องจานบินเนี่ย เราสงสัยท่านถามทำไมไม่ถามบอกว่าเรื่องมันไม่เกี่ยวกับธรรมะ ท่านก็บอกว่ามันไม่ใช่ไร้สาระ อะไรนี่ถามยากไงเป็นลอยเรื่องโซเดชที่ท่านก็ ท่านตำหนิมาคำเดียวว่าคำสิ่งนี้ไม่ควรเราก็แย่แล้ว ท่านก็เลยพาไปดูไอ้สองโลกเลย ว่าเขาทำรูปร่างลักษณะแบบไหนมันบินไปมีสภาพยังไง ความเร็วสูง ไอ้ตะวันตกนี่ดาวดวงนี้มันมาถึงอเมริกานี่ใช้เวลาสิบชั่วโมง ตะวันออกมาถึงอเมริกาใช้เวลาสิบเจ็ดชั่วโมง ไอ้พวกนี้จะไปโลกพระอังคารออกไปเป็นเดือนโอ้โหไม่ได้สติแล้ว ใช่ไหม
ก็อยู่กันในจักรวาลของเราใช่ไหม
จักรวาลเดียวกัน เรื่องจักรวาลมนุษย์ไม่ใช่ไม่ใช่เทวดา ไอ้โลกต่างๆที่มันมีสิ่งที่มีชีวิตแต่มันนับไม่ถ้วน ไอ้เราไปไม่ได้แล้วก็นึกมีแต่แค่เรา เหมือนคางคกในกะลาครอบ ฮะ หรือว่าอึ่งอ่างในกะลาครอบไม่โตมาโตเบ่งตัวเต็มที่เต็มกะลาโอ้กูใหญ่เต็มโลกว่ะ เออ เพราะมันไม่เห็นคนอื่น
เป็นเกษตรเกษตรจักรวาลมนุษย์นะครับ
ฮะ
มีตั้งหลายเกษตรจักรวาลนั้นมีมีมาก
เกษตร
จักรวาล
เกษตรแปลว่าอะไร
กลุ่มกลุ่มจักรวาลมีมาก
มีกลุ่มเดียว กลุ่มจักรวาลมนุษย์ แต่มันมีหลายหลายแสนจุด ไอ้กลุ่มจักรวาลมนุษย์จะมีหลายกลุ่มได้ยกกลุ่มตีกัน เดี๋ยวโมโหแบกโลกไปตีกันว่าทุ่มเหมือนมึงทุ่มกูทุ่มมึง จักรวาลมนุษย์มันก็มีมีกลุ่มเดียวแต่มันหลายแสน หรือว่าจุดที่มันมีสิ่งที่มีชีวิตมีหลายแสนจุด แล้วใครจะไปนั่งนับนะ ใช่ไหม แต่ว่าจุดมันมีจุดเดียวที่พระพุทธเจ้าตรัสก็คือชมพูทวีป นอกจากนั้นไม่มีพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าก็แสดงไม่มีพระสงฆ์ ตัวอย่างในเรื่องมหาปฏิปทานสูตร ที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จไป เข้าไปในแคว้นกุรุของรัฐหนึ่งของอินเดียนะ เขาเรียกว่าอารวีนคร เมืองอารวีนี่เมืองอารวีนี่ พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าแคว้นกุรุ ว่าพระองค์ทรงตรัสว่าสมัยเมื่อพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เคยเสด็จไปโลกกุรุ แล้วบอกกับพวกนั้นว่าไอ้ที่นี่มีความสุขสบายมาก แต่ว่าไม่มีพระพุทธเจ้าสอนให้ทรงความดียิ่งกว่านี้ สู้ชมพูทวีปไม่ได้ ถ้าที่ชมพูทวีปเนี่ยมีพระพุทธเจ้าสอน ให้ทำความดีเสริมขึ้นไปก็มีคนเหล่าหนึ่งคือกลุ่มหนึ่งเขาขอติดตามมา พระองค์ก็ทรงใช้จักรแก้วช่วยให้มา ให้จักรแก้วอธิษฐานให้จักรแก้วมันใหญ่คนนั้นก็นั่งในจักรแก้วก็แบกกันมา แล้วมาลงในแคว้นที่เราเรียกอารวีนคร แต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงทรงทรงท่านทรงเรียกว่าแคว้นกุรุ นี่เวลาที่ไปแคว้นนั้นพระองค์ไม่เทศเรื่องอื่นเทศเฉพาะมหาสติปัฏฐานสูตร เพราะจิตใจเขาละเอียด แค่เรื่องเดียว ไปที่นั่นไปมาลัยก็เทศมหาสติปัฏฐานสูตรคำว่ามหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ย มหาสติอย่าลืมมาตั้งสติไว้ดีแล้วนะ จะเป็นพระสูตรสูตรหนึ่งไม่จะเปรียบเทียบกับใครก็เรื่องอะไรกับใครตัวอย่างก็ได้ แต่ว่าลงท้ายจริงๆและให้ตั้งสติไว้ด้วยดี คือไม่ลืมความตายทรงความดีท่านสอนเท่านั้นเอง งั้นเพราะว่าคนแคว้นนั้นเขามีจิตละเอียดกว่าจิตเป็นมหากุศลกว่าแคว้นอื่น คนเป็นแคว้นอื่นแต่ละแคว้นนั้นเทศไม่เหมือนกันแต่เรื่องเดียวกัน นี่ว่าเรื่องเดียวกันก็คือพระพุทธเจ้าเทศทุกกันนั่นก็คือเทศขันธ์ห้าอย่างเดียว เทศเรื่องปลดขันธ์ห้าอย่างเดียวแต่ต้องใช้สำนวนต่างกันสุดแล้วแต่ปัญญาของคนแต่ละกลุ่ม มันก็แม่ครัว แม่ครัวปิ้งปลาทูน้ำปลาทุกวันก็แย่เหมือนกันนะ ไอ้แขกชุดไหนมากับปลาทูก็น้ำปลา มันไม่ได้ใช่ไหม ว่าก็ดูหน้าแขกที่ขึ้นบ้านก่อน ถ้าเจ๊กมาแล้วก็เอานมเอาเนยอะไรเลี้ยงอย่างแขก ไอ้แขกมาหมูเลี้ยงนี่ไม่แน่นะ จะโดนแขกฉาหมูเขาเราแย่ไหมนะ <laughs> อย่างกับเมื่อสมัยสญิงวิภาวดีอยู่ อะไรพวก พวกเจ้าประเทศอิหร่านเข้ามา เป็นอันว่าการทำบุญวันนี้ของญาติโยมเนี่ย ถ้าจะว่ากันโดยอานิสงส์ มันก็เป็นอานิสงส์สามอย่าง คือหนึ่งปาฏิปุคลิสทาน แล้วก็สองสังฆทานสามวิหารทาน ใช่ไหม มองหน้า คำว่าปาฏิปุคลิสทานนี่เป็นทานให้เฉพาะบุคคล สำหรับสังฆทานให้ทานเป็นหมู่สังฆะนี่ก็แปลว่าหมู่ แล้วก็วิหารทานหมายถึงการก่อสร้าง สถานที่ถาวรสถานที่สาธารณประโยชน์ ในบุญสามอย่างนี้มีอานิสงส์ไม่เหมือนกัน นะ สำหรับปาฏิปุคลิสทานนี่ท่านเรียงลำดับไว้ ว่าการให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานมีอานิสงส์ร้อยเท่า ไอ้ร้อยเท่าที่หมายความว่าถ้าเราให้ทานสัตว์เดรัจฉานด้วยด้วยเมตตาจริง ถ้าตายไปแล้วถ้าไปสวรรค์ ก็ต้องอยู่บนสวรรค์นั้นร้อยอายุ อยู่ไง ร้อยอายุก็หมายความตายจากเทวดาแล้วก็ต้องเกิดเป็นเทวดาตายจากเทวดาเกิดเทวดาร้อยวาระ ท่านจึงบอกว่าเมียนิสงส์ร้อยเท่าอันนี้รับไปก่อนนะดักไว้ก่อน แล้วก็ต่อมาท่านบอกว่าการให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานร้อยครั้ง วางไว้ก่อน มีผลไม่เท่ากับให้ทานที่คนไม่มีศีลเลยหนึ่งครั้ง เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานนี่ถือว่ายังอยู่ในอบายภูมิ คนที่เกิดมาแล้วไม่มีศีลถือว่าพ้นจากอบายภูมิมาแล้ว อานิสงส์ความดีในชาติก่อนที่เคยมีศีลห้า จึงเกิดมาเป็นมนุษย์มีอาการสามสิบสองครบสมบูรณ์ ถ้าเคยให้ทานมาก่อนก็มีของใช้ แล้วก็เพราะอาศัยเคยอบรมธรรมจึงมีปัญญา แต่ท่านก็พูดต่อไป ว่าการให้ทานกับคนคนที่ไม่มีศีลเลยร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับคนที่เคยมีศีลแต่ว่าศีลขาดเสียแล้วครั้งหนึ่ง ง่ายทานกับคนที่เคยมีศีลและศีลขาดแล้วร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับให้ทานกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์หนึ่งครั้ง ให้ทานกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์ร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับการให้ทานแก่ท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรคหนึ่งครั้ง คำว่าท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรคก็หมายถึงว่าคนที่เจริญสมถะวิปัสสนาด้วยการตั้งใจจริง แต่ว่ายังไม่ถึงพระโสดาปัตติมรรค เมื่อให้ทานกับท่านปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรคร้อยครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถ้าให้ทานกับถวายทานกับพระโสดาปัตติมรรคหนึ่งครั้ง ถวายทานกับพระโสดาปัตติมรรคร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระโสดาปัตติผลหนึ่งครั้ง ถวายทานกับพระโสดาปัตติผลร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระอนาสกิทาคามีมรรคหนึ่งครั้ง ถวายทานกับพระสกิทาคามีมรรคร้อยครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระสกิทาคามีผลหนึ่งครั้ง ถวายทานกับพระสกิทาคามีผลร้อยครั้งมีผลก็ไม่เท่ากับถวายทานกับพระอนาคามีมรรคหนึ่งครั้ง ถวายทานพระอนาคามีมรรคร้อยครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับอนาคามีผลหนึ่งครั้ง ถวายทานกับอนาคามีผลร้อยครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระอรหัตตมรรคหนึ่งครั้ง ถวายทานกับพระอรหัตตมรรคร้อยครั้งมีผลไม่เท่าถวายทานกับพระอรหัตผลหนึ่งครั้ง นี่ถวายทานกับพระอรหัตผลหนึ่งครั้งร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง นี่เป็นปาฏิบุคลิกทาน และต่อไปท่านตรัสอีกว่าการถวายทานกับสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าเองร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง เมื่อถวายสังฆทานร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายวิหารทานหนึ่งครั้ง จบ จบยัง